เรื่องของเรานะ เขาบอกว่า เขาว่ายังไงนะ นอไป กอนกุยโมงโทง นอไป กอนกุยโมงโทง จีจะปะอายะ จีจะปะอายะ แน่อายะเราแน่นะ นอไป แล้วก็จีจะปะอายะเอ้ย ฐานเหล็กเอ้ย ฐานกะไปเอ้ย ฐานพระมาเอ้ย ฐานนะนานะนา มะมองจีฐานเรียกเลยนะ แต่นอไปอายะเนี่ยเนาะศักดิ์สิทธิ์ได้ ไปอันมะมองบืน เวลานายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านนายกเราว่า เราเป็นผู้ลาวเนี่ย เวลาเราไปเปิดงานอยู่ไสนะ แต่เราได้เมียส่วยนะ เราถืกของส่วยเราก็เลยอยู่ แต่เราก็เป็นผู้ลาวหนึ่งนะ เวลาเราไปเปิดงานอยู่ไสปุ๊บ เราก็สิบอกว่า ขออานุภาพแห่งปู่ตาเนี่ย จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ นี่จึงเป็นอัตลักษณ์ของครกแครมะไฮ ไปครกแครมะไฮเรานับถือนะแน่ แต่คะแนนมะมองจีเว้าติงก็ได้พิบืน เพราะไปนอไปมะมองในงมงาย นอไปนะเก คะแนนให้ก็เลยจีวิจัยโจ ให้จีวิจัยโจ ให้ก็เลยไป อ๋อ ปู่ตาไอเกิดนาแน่ใด ปู่ตาไอเกิดนาแน่ใด มองจะกัดเล่าบ่ ให้แน่ อุตส่าห์จีหัดภาษาส่วยโจติงมะมองได้แน่ 1 เดือนแน่ ถ้าเตียวให้นะว่า ฮะ คนลาวฟังบ่ออกติ บ้านนี่อยู่ 18 หมู่บ้าน อยู่ 18 หมู่บ้าน คนลาวสองหมู่บ้าน แต่มันมีอีกหมู่บ้านหนึ่ง ลาวกับส่วยอยู่นำกัน แล้วก็ถืกของกันดี นอกนั้นก็จะเกิดกุยเครียดเลย เกิดกุยเครียดเลย ทีนี้แต่ท่านนายกท่านก็มีของป้องกันตัวหนึ่ง ท่านเป็นคนลาวก็จริง แต่ว่าท่านได้เมียส่วย ท่านก็เลยอยู่กึ่งกลาง ดังนั้นคนที่นี่เขาจะพูดลาวกับส่วย แม่นบ่ แม่นค่ะ ท่านแน่ให้ก็เลยจีวิจัยโจแล้ว ไปส่วยมะไฮแน่ โจตักประเทศลาว ไอโจตักตุกทิเบต โจติงดาแม่น้ำโขง หมดเวียดนาม หมดจีน แยงซีเกียง ไอโจละ ไอโจติงดาเป็นกวยมะไฮ ไอโจติงดา เพราะนานาถึงกวยมะไฮนับถือผีปู่ตาและนับถือพญานาค เพราะไปมะไฮโจติงดา แล้วมะไฮโจกัวเวียดนาม โจกัวเขมร โจกัวลาว แขวงอัตตปือแสนแปจำปาสัก บนมะมองกัวแต่เดิมได้ไก ท่าแน่ เวลาเราผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนะ เกิดนะนานะนาโจ สงครามโลก สงครามโลก เกิดภัยแห้งแล้ง เกิดโรคระบาดโจ มะมองก็เลยสะพายทุกคามโจ โจกัวบนยา บนนายวง กัวอำเภอ